สำปะหลังนะครับ เต็มรถนะครับ เต็มรถคันนี้นะครับ เต็มเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิใส่ยัดๆไปเลยนะครับ ว่า จะได้ยักตันแล้วก็ราคานะครับ จะได้อยู่จักบาทนะครับสำหรับรถหกล้อดำคันใหญ่ๆนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องนะครับ มารับจ้างนะครับขุดมันนะครับ ขุดมันขนมันนะครับ ไปขายโรงแป้งเจ้าดีอีสานคือเก่านะครับ แล้วมื้อนี้อยู่กับมันสำปะหลังนะครับ ร่วมนะครับ พันธุ์ร่วมนะครับร่วมสายพันธุ์นะครับ มีทั้งเบิดนะครับ <laughs> ตั้งแต่ห้วยบงนะครับไล่ตั้งแต่ห้วยบงระยองนะครับระยองสิบเอ็ดนะครับห้วยบงหกสิบนะครับห้วยบงแปดสิบก็มีนะครับแปลงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรศาสตร์นะครับปนมานะครับหลายพันธุ์นะครับ แปลงนี้นะครับแต่ว่าเป็นมันที่ค่อนข้างที่จะปลูกที่แล้วก็หญ้าไม่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่าเพิ่นไถปลูกก่อนรอบแรกนะครับ แล้วก็ เกิดบ่ดีนะครับ เกิดบ่ดีก็เลยทำการไถใหม่นะครับไถปลูกรอบสองนะครับก็ ดินก็ค่อนข้างที่จะนวลนะครับนวลแล้วก็เฮ็ดให้บ่มีหญ้าหลายนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าการไถนะครับ การไถหลายๆรอบนะครับ ดินนวลนะครับหญ้านะครับหญ้าจะช่วยให้หญ้าบ่ค่อยมีนะครับจะช่วยให้หญ้าบ่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับการดูแลมันนะครับไถไถไถหลายๆรอบนะครับจะบ่หลายนะครับ ผมเพราะว่าการไถก็อาจจะช่วยเหยียบกบในหญ้าให้ลงลึกเกินไปนะครับบ่ให้เกิดได้นะ แปลงนี้หญ้าบ่ค่อยหลายนะครับ ทั้งๆที่เจ้าของเอาหญ้าแค่รอบเดียวนะครับ ผม แต่เมื่อนี้นะครับกลับมาขุดนะครับขุดก็เป็นแท็กเตอร์นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดขั้นเก่านะครับ ขั้นเก่าแล้วก็มา ขนนะครับ มาขนไปขายโรงแป้งนะครับ มาขนกับแตนนะครับแตนขั้นเก่านะครับ ตัวแรงของผมนะครับ เป็น ขั้นขาวนะครับ สามพันสี่ร้อย นะครับ รหัสโรงแป้งนะครับ เป็นอีแตนดำอูต่อลุงเรื่องนะครับ ผม มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ว่า ขนมันไปโรงแป้งนะครับ คิดจังใดนะครับ อัตราการ รับจ้างนะครับค่าว่าจ้างนะครับ คิดจังใดนะครับ กะคิดอยู่ตันละสองร้อยนะครับ ตันละสองร้อยบาทนะครับ จากบ้านนะครับ ไปโรงแป้งนะครับ ประมาณสิบกว่าโลนะครับ ประมาณสิบ ที่แปดสิบเก้าโลนะครับ ถ้าแป้งอยู่ไกลก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็อัตราค่าจ้างนะครับ ตันละสองร้อยบาทนะครับ ผม ตันละนะครับต่อเที่ยวก็อยู่ประมาณหกตันนะครับเที่ยวนี้ก็หกตันกว่านะครับ ถ้าเต็มเต็มเต็มกล่องนะครับบ่ได้เสียบหลักบองนะครับหกตันกว่าเจ็ดตันนะครับก็จะอยู่ประมาณเที่ยวละพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้โรงแป้งเช่าดีอีสานนะครับก็ รถค่อนข้างที่จะหลายนะครับก็ถ้าเสียเวลาจักหน่อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งนะครับว่า มันสำปะหลังนะครับเต็มรถนะครับ เต็มรถคันนี้นะครับเต็มเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิใส่ยัดๆไปเลยนะครับว่า จะได้ยักตันแล้วก็ราคานะครับจะได้อยู่จักบาทนะครับสำหรับรถหกล้อดำคันใหญ่ๆนะครับสำหรับเจ้าของแปลงนะครับให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับว่ามันสำปะหลังนะครับรถหนึ่งนะครับเต็มๆนะครับจะได้อยู่ที่จักบาทนะครับถ้าได้เปอร์เซ็นต์แปลงนะครับก็แต่ว่าราคานี้ก็ขึ้นอยู่กับราคาของโรงแป้งน้ำนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แป้งของ มันนะครับในแปลงของเจ้าของแปลงน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปย่างเบิ่งหัวนะครับว่าหัวมันสำปะหลังเป็นยังไงนะครับ มันค่อนข้างที่จะหลายพันธุ์นะครับมีปนกันหลายสายพันธุ์นะครับแต่ว่าเจ้าของแปลงนะครับปลูกค่อนข้างที่จะถี่นะครับ ปลูกค่อนข้างที่จะถี่พอสมควรนะครับ นี่ครับ มันสำปะหลังที่บ่มีหญ้าหัวนะครับหัวก็จะดกเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับใส่เป็นแรงงานคนสับนะครับ สับหญ้ารอบเดียวนะครับแปลงนี้ นะครับเอาอยู่นะครับเพราะว่าไถแปลงหลายรอบนะครับปลูกไว้แล้วรอบแรกบ่เกิดนะครับ ก็มาไถยกลองปลูกใหม่นะครับรอบสองนะครับ นี่ครับ อันนี้คือมันที่ถึกฝนนะครับถึกฝนแล้วก็จะแตกรากฝอยนะครับเพื่อที่จะดูดอาหารทางดินให้ได้หลายขึ้นนะครับอาศัยจากหัว ก็คงบ่เพียงพอนะครับเพราะว่าผ่านแหล่งมาหลายเดือนนะครับผ่านแหล่งมาหลายเดือนเพื่อนก็แตก แตกรากฝอยแบบนี้นะครับการแตกรากฝอยแบบนี้นะครับก็จะเฮ็ดให้ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งลดลงนะครับ แต่ว่าหลายหน่อยก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์มันสำปะหลังอีกรอบนึงนะครับผม นี่ครับหัวมันกระดกๆหลายๆแบบนี้นะครับ มันอายุเก้าเดือนนะครับเก้าเดือน อายุเก้าเดือน มานี่แหละเพราะว่าแปลงเพิ่นไถปลูกรอบแรกมันบ่เกิดนะครับเพิ่นก็มาปลูกซ้ำรอบสองนะครับ นี่ครับผม ส่วนหลายเลยกะหัวจะอยู่ประมาณนี้นะครับดกๆเดี๋ยวจะพาไปย่างไปเบิ่งตรงที่เพิ่นร่วมกองแล้วนะครับร่วมกองแล้ว หัวมันค่อนข้างที่จะที่ดกนะครับแล้วก็หลายนะครับแต่ว่าความใหญ่กับบ่เท่าใดนะครับอาศัยว่าได้หลายได้ดกนะครับผม และแปลงนี้นะครับ ดกดีนะครับ นี่ครับผมหัวมัน ดกดี มันอายุเก้าเดือนนะครับผม หัวบ่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่าดกนะครับ ได้ดกได้เยอะนะครับ ได้ดกได้เยอะได้ทีนะครับ ต้นเพิ่นทีนะครับ นี่ครับ หัวมัน จะประมาณนี้นะครับ แล้วเบื้องตรงที่ร่วมกองนะครับ ดินเป็น ล้วนทรายนะครับ ดินเป็นล้วนทรายนะครับส้นล่างก็จะทรายหลายแน่จักหน่อยนะครับ เป็นพันธุ์ผสมนะครับ พันธุ์ผสมกับระยองสิบเอ็ดห้วยบงหกสิบห้วยบงแปดสิบก็มีนะครับ นี่ครับ อันนี้ร่วมกล่องแล้ว นะครับ หลายๆเน้นๆเลยนะครับแปลงนี้นะครับ นี่ครับ หัวมันเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ก็มาถามเบิ้งครับผมว่ายัดนะครับ ผมจะยัดเต็มๆไปล่องเบิ้งนะครับถ้า ถ้าเขาง่ายออกง่ายนะครับเพราะว่า ถ้ารถหนักแล้วยัดออกยากนะ แล้วผมล่องยัดเบิ้งนะครับว่าเต็มๆนะครับ ที่ได้จักตันนะครับแล้วก็ ถ้าเบิ้งว่าเส้นแป้งน้ำนะครับว่า เต็มอีแตนผมนะครับขั้นขาวนะครับ ที่ได้จักตันแล้วก็ที่ได้เงินจากบาทนะครับที่ได้เงินจากบาท นะครับแล้วที่แน่ๆถ้ายัดเต็มนี่บ่ต่ำกว่า เจ็ดตันแน่นอนนะครับบ่ต่ำกว่าเจ็ดตันนะครับ เพราะว่าเที่ยวล่าสุดนี่ ยัดไปเต็มกองพอดีกับอยู่ประมาณหกตันสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับหัวมันที่ที่กองที่ที่กองใหญ่ๆเลยนะครับเก็บมา สิบสิบล่องนะครับสิบล่อง เก็บเป็นเรียงกองเป็นสองแถวนะครับถอยเข่ากลางนะครับ น่าจะเกือบเต็มนะครับเขาล่องนี้นะครับ นี่ครับผมหัวมัน หัวมันหลายๆนะครับแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดนะครับบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็ถือว่าได้ดกแล้วครับ นี่ครับ เห็นแบบนี้เจ้าของแปลงนี่ยิ้มเลยนะครับเพราะว่า หญ้าบ่ค่อยหลายนะครับหญ้าบ่ค่อยหลายเฮ็ดให้มันหัวดกนะครับ ครับผมกองร่วมกองเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการโยนขึ้นรถนะครับก็เป็นวิธีการถอยเขาล่องแล้วก็ ใส่แรงงานคนโยนคือเก่านะครับ นี่นะครับ แต่ว่าคนงานค่อนข้างหลายนะครับ นี่ครับ แปดคนนะครับแปดคน คนหนึ่งไป คนหนึ่งไปทำภารกิจยังนะครับมีแปดคนนะครับคนงานนะครับสองเที่ยวนะครับสองเที่ยวเจ้าภาพบอกสองเที่ยวมื้อนี้เอาไปเต็มๆไปเลยนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่าเต็มขั้นนี้นะครับจะอยู่จักตันนะครับแล้วก็จะได้เงินจากบาทนะครับ ผมว่าอย่างหัวหน่อยนึงเอ้ย หาหัวใหญ่แน่โชว์ไหม นี่นะครับ แปดคนนะครับฟันซีโยนซีนะครับผมนี่แหละประมาณนี้นะครับ กับอีแตนนะครับขั้นใหญ่ๆนะครับนี่หัวมันหลายๆนะครับ <laughs> ถือไอ้หลีวะ
แม่งเลยครับ ของแท้
ไปไป ของแค่ นี่นะครับ หัวมันดกๆใหญ่ๆนะครับ
คนเบิ่งทั่วประเทศได้มึงป่ะ
น่าจะเป็นกระเทียมยักษ์นะครับไปเบิ่งแล้วนะครับส่วนพันธุ์นะครับตัวกับปนนะครับปนการแดงแล้วน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ อายุแปดเดือนว่าจันครับถามเจ้าของเพิ่นนะครับอายุแปดเดือนนะครับ นี่ครับนี่เพิ่งถอยมากองสองกองแรกนะครับนี่ ผลงานหลายๆแบบนี้เลยนะครับมวนๆกันเลยนะครับอาจจะเต็มก้อนเทียงแน่นอนนะครับเดี๋ยวถ่ายเบิ้งครับผมนี่ครับผม
ของของใครของใครไอ้นี่ยังถ่ายรูปเลย
ล่องเดียวนะครับล่องเดียวออกมา เกือบเต็มนะครับเกือบเต็มล่องเดียวนะครับเกือบเต็มนะครับเหลืออีก
เห็นบ่
นี่ครับล่องนี้นะครับไอ้ล่องนี้เก็บไว้สองล่องนะครับผม เดี๋ยวยัดไปเต็มๆเลยนะครับยัดไปเต็มๆนี่ครับผม นี่นะครับ
เดินหน้าลงไปเลยออกหุ่น หนทาง
นี่ครับผมลองที่สองนะครับ จับงอโยนแบบนี้เลยนะครับตามสไตล์นะครับผม
สองยอมสองหัวหัวย่างโอ้หัวหลาย
นี่ครับหัวมันดกๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับลองที่สองบเบิดนะครับบเบิดแต่ว่าเก่าใส่ไป
คนงามตอนนี้
เต็มๆนะครับเต็มๆนะครับ
ใส่ขี้หมู
มาเบิ่งรถครับพี่น้อง บ่ดกบ่ดกนี่
อืม เจ็ดแปดเดือน
มันรีบสองลองรถที่เอาบ่หมดนี่
ที่ห้าเกินนะพี่
รถที่ห้างออกแล้วครับ
ตอนที่มาเบิ่งเรียกว่าหักรถหักยังไง ครับผม เดี๋ยวมัน นี่ครับเดี๋ยวมันไหลนะครับ ครับผมกะเที่ยงพอดีนะครับขึ้นมาสอง สองข้องนะครับผมนี่ หมดพอดีนะครับเอาให้เบิดเลยนะครับสองข้องนะครับยี่สิบล่องนะครับ ยี่สิบล่อง นะครับ เบิ่งปริมาณกองหัวมันนะครับทั้งรถนะครับ ปองนะครับบองนั่งสั่นนะครับนี่ประมาณนี้แหละประมาณ ประมาณเจ็ดตันนะครับประมาณเจ็ดตัน นี่ครับทางเทิงกับ พุ่นๆจากหน่อยนะครับพุ่นๆจากหน่อยก็เต็มนะครับงามๆเลยนะครับ นี่นะครับ อีแตนตัวแรงของเฮานะครับก็มาตามชมเบิ่งครับผมว่าเที่ยวนี้นะครับจะได้จากตันแล้วก็ จะได้ราคานะครับจะได้เงินจากบาทนะครับผม
อยากลงเตียนว่าบ่ล่ะ
ติดตามรับชมครับผม ครับผมหลังจากที่ไปขายนะครับโรงแป้งเช่าดีอีสานนะครับรถกะค่อนข้างที่จะหลายพอสมควรนะครับกะกว่าจะได้ที่นะครับไปถึงรอบบ่ายนะครับที่ช่วงแรงๆนะครับผมกสรุปนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับเต็มๆนะครับ เจ็ดพันสองร้อย กิโลนะครับหกล้อดำอูต่อลุงเรื่องนะครับขั้นแรงของผมนะครับ เจ็ดพันสองร้อย กิโลนะครับก็เป็นเจ็ดตันสองนะครับผม ก็หักทิ้งอย่าป่นนะครับหกร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับคงเหลือ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งเมื่อวานนะครับ ยี่สิบหกจุดสี่ นะครับราคาสองบาทหกสิบสามตังค์นะครับ ก็เป็นเงินนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับสำหรับ ค่าจ้างนะครับค่าจ้างของผมนะครับเจ็ดตันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเจ็ดตันสองกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับผม หักออก หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง นะครับลบ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับสี่สิบ บาทนะครับก็เหลือเท่าไหร่ก็เป็นของเฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่ก็จะไปจ่ายรายวันแล้วก็ไปจ่ายค่ารถขุดอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าก็ เหลือๆนะครับหมื่นกว่านะครับแน่นอนนะครับสำหรับเที่ยวนี้นะครับเที่ยวเดียวนะครับผมกับเมื่อวานยัดมาสองเที่ยวนะครับก็เอาอีแตนคันหน่อยอีกคันหนึ่งไปยัดนะครับแต่ว่าบ่ได้เทนะครับเพราะว่าคำก่อนนะครับผมการราคาโรงแป้งนะครับสรุปนะครับราคาโรงแป้งนะครับอยู่ที่สองบาทเก้าสิบห้านะครับปรับตัวขึ้นห้าสตางค์นะครับอยู่ที่เปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาสองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับผม กะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับกับมันเต็มรถนะครับ ได้เงินอยู่ประมาณจักบาทนะครับก็เต็มรถเจ็ดตันกว่าก็ได้เงินอยู่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณนี้นะครับผมครับผมสำหรับราคานะครับแต่ละเที่ยวนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็จะขึ้นอยู่กับ ราคาของโรงแป้งนะครับว่าช่วงนั้นราคาดีหรือบ่ดีนะครับแล้วก็ หักสิ่งเจือปนนะครับหักดินนะครับหลายหน่อยส่ำใดนะครับผมแล้วก็ ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับของมันแต่ละแปลงนำนะครับก็จะเฮ็ดให้ราคานะครับ แตกต่างกันไปในแต่ละเที่ยวนะครับอาจบางเที่ยวอาจจะใส่ไปซ้ำกันนะครับแต่ว่าได้เงินน้อยหลายกว่ากันนะครับอาจจะบ่เท่ากันเสมอไปนะครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ผมนำมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับว่าเที่ยวนึงยัดไปเท่านี้นะครับได้เงินเท่าใดนะครับผมครับผมหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับหรือว่ามักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจช่อง M-u-i Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ M-u-i Channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ